วันนี้นะครับรีวิวกับหนุ่มหล่อแล้วมาจากไหนลูก บางกะปิวันนี้เอาไททันเป็นรถตู้ทึบบรรทุกอะไร วัสดุ วันนี้เอามาทำอะไร
อ๋อมาย้ายแหนบ
ย้ายแหนบเปลี่ยนยางใหม่ทรงสวยถูกใจไหม
ใจ
ดีขึ้นกว่าเดิมนะแล้วกลับดีเนี่ยนุ่มกว่าเดิมไหม
นุ่มกว่าเดิมเยอะ
นุ่มกว่าเดิมเยอะเลยอันเก่าขี่แล้วเป็นไง
มันก็โคลงเคง
คือด้วยไททันแม่งกระตูดสูงแล้วเจอตู้อีกก็โยนอันนี้มันเตี้ยลงแล้วก็ย้ายแหนบลงก็เลยขับนุ่มกว่าเดิมใจเลยฝากด้วยนะครับตู้ทึบใครอยากทำแบบนี้ไม้เลยเอาฝากเขาหน่อยว่าดีขึ้นไหม
มาได้เลยครับไม่ผิดหวังนิ่มสบาย
ครับผม นิ่มขับสบายนะไม่ผิดหวังวันนี้ขอบคุณผู้ชายมากที่มาขอบคุณครับจะรีวิวให้ดูนะครับนี่นะครับ
ครับ
เป็นเจ้าไททันนอกกระแสหล่อๆนี่ครับ ย้ายแหนบหน้า2หลัง4นะครับเป็นตู้ทึบครับ เปลี่ยนยางเป็น55ตอนแรกน้องเขามา60นะครับตอนน้องเขาอยากได้โหลดเยอะก็ต้องใช้ยาง55นะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับสวยงามแข็งแรงมาตรฐานนะครับเปลี่ยนครบทุกอย่างแบบนี้นะครับนี่หล่อๆมาเลยนะครับ